มึงเฮ็ดหยังอีก ฮะ สันดานเก่าๆ นี่บ่เอาถิ่มจักเทื่อได้บักนี่
มันสิแห้งแล้วตัวละแม่
เออ โอ้ย งามอีหลีตัวละเนาะ ข้าวนี่เนาะ อู้ย หน้าท่งบ่ มันจะงามมาแท้นี่
แม่
เอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ
เอาไว้เฮ็ดแนวบ่แม่แพนี่
เออ นี่ อุ้ย งาม
ขี้เหยอะ ขี้ยังเหยอะมันคือหลายแท้ละแม่
ว้าย กะซ่างมันแล้ว จังซี่ล่ะข้าว มันก็เป็นแนวนี้ล่ะ โอ้
แม่ ข่อยว่าอันเอาไม้กวาดหาแนวมาห่อนขี้เหยอะออกก่อนแหน่ เอาไว้ดีๆ แหน่ อันแนวข้าวแหม
บักขี้เหล้านั่นแหม มันไปไสก่อมื้อนี้
โอ้ย ข่อยว่าให้มันลงไปเอานะงัว เอาควายกินน้ำ บ่ทันเห็นมันโง่ขึ้นมาอยู่
โอ้ย บักอันนั้นมันใส่แต่สมองได้ บัดยามจังซี่ผัดแล่นไปเอาควายกินน้ำ บัดแต่กี้คือบ่เห็นไป
โอ้ย ไปควายกินน้ำตั้งแต่บ่ทันได้เที่ยงพุ้น
ฮะ มันตายกองก้นอยู่หั่นบ่
ข่อยสิไปหาลูกข่อยเลิกโรงเรียน เจ้าไปเอาไม้กวาดมากวาดเด้อแม่เด้อ กวาดขี้ขะเหยอะเด้อ
เฮ้ย แนวข้าวบ่แนวข้าวกูบ่งึดดอกแม่เฒ่า แต่ว่าตอนนี้แนวแก้กูเบิด <laughs> อะ พากันย่างไปไสวะ เบิ่งก่อนนะ ลักหายก่อนนะ จักกระสอบ ไป ไปเลยเว้ย ได้โอกาสแล้ว โอ้ย กระสอบอยู่นี่นะ กระสอบอยู่นี่แหละ หายไปเลย โอ้ย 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 เต็มสอบไปไว้กัน
มึงเฮ็ดหยังอีก ฮะ สันดานเก่าๆ นี่บ่เอาถิ่มจักเทื่อได้บักนี่
อิหยังแม่ใหญ่
มึงสิเอาไปไส กูบอกว่ากูสิเอาไปเฮ็ดแนว ข้าวน่ะแหม
โอ้ย ขี้เหยอะมันหลาย บ่ต้องเอาไว้ดอกแม่ใหญ่ ข่อยไปแก้ไปถอนนี่ก่อน
มึงอย่าเว้ามาก อยู่นามึงก็เอาแล้ว มึงยังบ่มีเมืองพอเลยบ่ สันดานนี่แหม
ว้าย ไอ้เมืองพอจะได้ก็ให้ข่อยอีกนี่ทีละจักหน่อย ข้าวปัดลานนี่
มันสิได้มีปัดลาน ซุมื้อนี่มันบ่มีลาน ซุมื้อนี่มันดีหมด
ดีเบิดจะได้นี่ ข้าวปัดลานนี่เขาเอิ้นข้าวปัดลาน ให้ลูกเขยแน่บ่ได้บ่
บักแห้งมึงเอ้ย จะแม่นมึงบ่แล้วบ่ทั่วเลย อันนิสัยเก่าๆ เดิมๆ โอ้ย กูสิเอามันอีกซะบ่ กูจะมาเหมือนแห้งเอาแท้ กูสิเอาไว้เฮ็ดแนว เฮ็ดข้าวปลูกนี่ นาหนึ่งมึงว่าใส่หลายปานใด แพนี่ก็บ่พอ ยังสิได้ไปยืมนำไทบ้านเพิ่นอยู่ มันไปฟาดเอาซะบ่หือ กูอดเอาเด้อ กูบ่อยากตี กูบ่อยากฆ่ามันแหม บักอันนี้นี่ มันจะมาเฮ็ดให้กูหมึนแท้นอยามใดก็ได้ มึงสิหนี มึงละฟ้าวหนีเด้อจากนี่ มึงอย่าสิมาเวียนแสกแหกแสกแหกอยู่นี่ บัดเมียมึงมานี่ กูสิบอกให้มันจัดการซอยกูอยู่ กูนี่บ่เบื่อแฮงใดนี่ มันเป็นฮ้ายเป็นหื่นปานนี่ โอ้ย มันคือโพดเอาแท้บักลูกเขยนี่แหม บ่มีดีจักแนวมานะ เขาสิเอาไว้เฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวก็บ่ฮู้ห้าฮู้สิบ มีแต่สิเอาไปขายเป๊กแดกตายแต่เหล้านั่น โอ้ย